เด็กๆ ตื่นเต้นกับการแข่งขันวาดรูปกันไหม
โอ้ใช่บ๊อบ ฉันให้คุณแม่ซื้อชุดแปรงทาสีให้ใหม่ ฉันต้องการใช้มัน
ฉันคิดว่าจะวาดแจกันที่มีดอกไม้ใส่ไว้เต็ม
ฉันคิดว่าจะลองใช้มือวาดนกขมิ้น
สายรุ้ง นั่นคือสิ่งที่ฉันจะวาด
คือ ฉันฝึกฝนอยู่ที่บ้าน ฉันให้เจ้าสปัตสุนัขของฉันนั่งเป็นแบบให้ ดูสิ
โอ้ มันสุดยอดมาก ฉันมั่นใจว่าเธอจะต้องชนะแน่นอนอือฮะใช่
มีอะไรเหรอพอลลี่
โอ้ไม่ ฉันลืมอุปกรณ์ระบายสีไว้ที่บ้าน
โอ้ เธอโทรหาแม่เธอได้ไหม แล้วให้แม่เอามาให้ที่นี่
แม่อยู่ที่ทำงาน คุณพ่อก็เช่นกัน ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้
ถ้าเธออยากแสดงความห่วงใย มีอะไรที่เธอแบ่งปันได้สำหรับเพื่อนที่ต้องการใช้ และเธอช่วยได้ แน่นอน
อือฮึ พอลลี่ เธอใช้แปรงทาสีของฉันได้นะ ฉันไม่ได้ใช้ทั้งหมดตลอดเวลาหรอก
แต่มันเป็นของใหม่อยู่นะ
และมันดีสำหรับเธอและฉัน
ถ้าเธอนั่งข้างๆกับฉัน เธอใช้กล่องสีฉันได้นะ
จิลและฉันใช้สีเทียนด้วยกันได้ ส่วนเธอใช้ของฉันก็ได้
โอ้ ใช่ ตามนั้นเลย
โอ้เธอทุกคน แน่ใจนะ
แน่ใจ
แน่ใจ
Yeah, yeah. อ้อพวกเธอเก่งที่สุด เธอจะชนะการแข่งขัน เพราะเธอรู้จักแบ่งปัน เพราะพวกเธอห่วงใยกัน
Yeah. ฮ่า ฮ่า บ๊อบ พอลลี่ชนะ อือหือ
ยินดีด้วยนะพอลลี่ มันยอดเยี่ยมมาก
เธอยังได้บัตรของขวัญจากร้านของเล่นใหม่ด้วยนะ ดีมากเลยพอลลี่
พอลลี่ ตอนนี้เธอก็ไปซื้อตุ๊กตาที่อยากได้ได้แล้วสินะ
ไม่หรอกแมรี่ ฉันไม่อยากซื้อตุ๊กตา
อ้าว แต่ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันจะไปซื้อเกมกระดานสำหรับเล่น6 คน
ว้าว จริงเหรอ
จริง เพราะถ้าพวกเธอไม่แบ่งสี สีเทียนและแปรงให้ฉัน ฉันคงไม่ชนะ และตอนนี้ฉันก็อยากจะให้บางสิ่งสำหรับทุกคนเป็นการแบ่งปันรางวัลของฉันด้วย
ว้าว เพื่อนๆของฉันขอบคุณล้น พวกเธอแบ่งปันกันทุกคน แบ่งเล็กน้อยได้กลับมากล้น ช่างน่ารักมีน้ำใจทุกคน
มาเลย รีบไปก่อนที่ร้านจะปิดกันเถอะ <laughs>
จำไว้นะเพื่อนๆ เมื่อเธอให้เพียงเล็กน้อย เธอจะได้กลับคืนมามากมาย ดังนั้นสนุกกับการแบ่งปันของเล่นและขนมของเธอกับเพื่อนๆ และอย่าแปลกใจถ้าพวกเขาแบ่งปันให้เธอ ขอให้มีวันที่ดีเต็มไปด้วยความสนุก เสียงหัวเราะและการเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ การแข่งขันวิ่ง Jungle Run ได้มาถึงแล้ว ฉันเดิมพันได้เลยว่าพอลลี่จะชนะเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกัน และได้รับรางวัล ฉันไม่แน่ใจนะบ๊อบ เธอไม่ได้ฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ลูกพี่ลูกน้องของเธอมาหา และพวกเขาก็เล่นจนดึก เธอไม่ได้นอนอย่างเพียงพอ ไม่ดีเลย การนอนไม่ตรงเวลาส่งผลต่อสุขภาพของเธอ เดี๋ยวก่อน ฉันมีวิธีทำให้พอลลี่เห็นว่าการนอนสำคัญแค่ไหน สวัสดีพอลลี่ การแข่งขันวิ่ง Jungle Run ใกล้เข้ามาแล้ว และจอนนี่บอกว่าเธอไม่ได้นอนตรงเวลา และเหนื่อยเกินกว่าที่จะฝึกซ้อมได้
ใช่ ฉันไม่ค่อยได้นอน แต่นั่นจะไม่ส่งผลกระทบอะไรเลย ฉันจะยังคงชนะ
เหรอ แต่จอนนี่ไม่คิดอย่างนั้น อันที่จริงเขาได้เดิมพันว่าเขาสามารถเอาชนะเธอได้
โอ้ จริงเหรอ ได้เลย บอกเขาว่าฉันยอมรับการท้าทายนี้
ฉันรู้ว่าเธอจะพูดอย่างนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราทำเส้นทางให้เหมือนกับ Jungle Run อาจเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงชนะก็ได้
เย้ บาย
Yes.
ฮ่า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  Yes! ฮ่าฮ่าฮ่า
ว้าว ยินดีด้วย จอนนี่ เธอเก่งจริงๆ
ไม่หรอกพอลลี่ ฉันไม่ได้เร็วเลย แค่เธอช้าเท่านั้นเอง
ถูกของเธอจอนนี่ ฉันเหนื่อยมาก
ฮ่าฮ่า
นั่นเป็นเพราะเธอพักผ่อนไม่เพียงพอและไม่เป็นเวลาพอลลี่ การอดนอนทำให้เธอเหนื่อยและเชื่องช้า
เธอพูดถูกบ๊อบ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ตัวว่าฉันผิด ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญต่อความกระตือรือร้น พลังงานและอารมณ์ ฉันควรไปพักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน
นั่นมันเจ๋งมาก เธอต้องชนะแน่พอลลี่
โอ้ ฉันตื่นเต้นมาก ฉันหวังว่าพอลลี่จะได้รับถ้วยรางวัล ฮะ
ฮาย
Hi
เย
เย้
้
เราภูมิใจในตัวเธอมากพอลลี่ เธอทำได้
ทั้งหมดเป็นเพราะเธอนะบ๊อบ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเข้าใจการพักผ่อนสำคัญต่อพวกเราทุกคน
ถูกแล้วเด็กๆ การนอนให้ตรงเวลาจะทำให้เราแข็งแรงและสดชื่น จำไว้นะ ทุกๆอย่างจะเป็นจริงได้หลังจากเราพักผ่อนอย่างเต็มที่
เฮ้ทุกคน ฉันดีใจที่ทุกคนยังอยู่ รถมาช้าใช่ไหม
ฮ่าไม่จอห์นนี่ เธอนั่นแหละ
เราพลาดรถเมล์เพราะเธอมาสาย และเราก็ไม่ต้องการไปสวนสนุกโดยไม่มีเธอ
โอ้ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันแค่อยากเล่นวิดีโอเกมใหม่ให้จบก่อน และฉันก็ลืมดูเวลา
อาทิตย์ที่แล้วเธอก็นอนไม่ตื่น และอาทิตย์ก่อนหน้านั้น เธอก็ทำการบ้านไม่เสร็จ ทำไมเธอมาสายตลอดเลยจอห์นนี่
เฮ้เด็กๆ วันนี้เราไม่ได้ไปสวนสนุกกันแล้วล่ะ แต่จอนนี่ พวกเราไปเล่นกันที่บ้านของเธอได้ไหม
โอ้ ได้สิ พวกเราไปเล่นไล่จับลูกบอลอันใหม่กัน ไปกันเลยไหม
ฉันมีงานที่ต้องทำก่อน แจ็คและจิลก็ต้องไปทำการบ้านให้เสร็จก่อน แมรี่ก็ต้องไปให้อาหารแกะ และพอลลี่ต้องไปทำความสะอาดห้องก่อนที่เธอจะไปเล่นได้ ใช่ไหมเด็กๆ
เออ
อ้าว
อ๋อ ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปพบเธอที่หลังนะจอนนี่
โอเค แต่มาเร็วๆนะ เพราะหลังจากพระอาทิตย์ตกเราจะเล่นไม่ได้ แล้วเจอกันทุกคน
เธอคิดเหมือนที่พวกเราคิดใช่ไหมบ๊อบ
ในฐานะเพื่อน เราควรช่วยให้จอนนี่เข้าใจว่าเวลามีค่าแค่ไหน
พวกเขาอยู่ไหนกันนะ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว เฮ้ทุกคน พวกเธอมาสาย เราเล่นอะไรไม่ได้แล้ว
ขอโทษจอนนี่ พวกเราลืมดูเวลา
แต่เธอก็รู้นี่ว่าฉันรออยู่ เธอควรรีบกันนะ
แล้วที่เธอล่ะ เธอก็รู้ว่ามีคนอื่นรออยู่
อือฮึ อืม
ฉันเข้าใจแล้ว มันแย่มากที่ต้องมานั่งรอ
ในฐานะเพื่อนสนิทเราอยากช่วยให้เธอเข้าใจว่าเวลามีค่าสำหรับพวกเราทุกคน
ถูกของเธอบ๊อบ ฉันไม่เห็นคุณค่าเวลาของพวกเธอ และทำให้ทุกคนต้องรอ เป็นความผิดฉันเอง ฉันขอโทษ ต่อจากนี้ฉันจะไปให้ตรงเวลา
อ้าว ขอบคุณจอนนี่ที่เข้าใจ
อย่าเสียเวลา จับตาให้ดี ดูที่นาฬิกา เป็นคนตรงต่อเวลา
ใช่ใช่บ๊อบที่รัก เธอทำให้ฉันประจักษ์ ไม่ควรมาสาย เพราะเวลาไม่คอยใคร
และตอนนี้พวกเราเข้าไปเล่นเกมกระดานข้างในกันดีไหม
เย้
เวลามีค่า เพราะการมาตรงเวลาทำให้เพื่อนๆมีความสุข และยังทำให้มีเวลาทำสิ่งต่างๆที่อยากทำ ดังนั้นเธอต้องคอยดูนาฬิกาและมาให้ตรงเวลา เยี่ยมมาก มีวันที่มหัศจรรย์ เต็มไปด้วยความสนุก หัวเราะ และการเรียนรู้ แล้วพบกัน